I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.
สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ ทีเด็ดบอล vip นะครับบอลสกอร์สูง half time full time นะครับ วันนี้เป็นวันที่ สอง เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลาก็ สิบเอ็ดจุดห้าสอง นะครับ สำหรับเมื่อคืนนะครับที่ให้ไปสามคู่นะครับ ก็ทำเงิน ได้ กับทุกคนแน่นอนครับ สามคู่นะครับ ใครที่ติดตามก็ดีใจด้วยนะครับผม ก็ ไม่ผิดหวังครับผม สำหรับวันนี้ผมก็คัดให้ ทั้งหมดมันมีบอลเยอะมากนะวันนี้ แต่ว่า ผมขอคัดในคู่ที่ <coughs> มั่นใจที่สุดแล้วกัน เพราะวันนี้บอลเยอะมาก สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็กดติดตามนะครับ ก็กดไลค์ กดคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ ก็ส่วนมากที่เข้ามาดูก็เป็นคนที่เข้ามาใหม่ๆ แล้วก็ search เข้ามาเจอในคลิปของผมก็กดติดตามไว้ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ก็วันนี้ผมคัดให้สองคู่นะครับ ก็ เดี๋ยวผมขอ bookmark ก่อน ความจริงบอล <coughs> บอลเร็วก็เยอะแยะนะครับ แต่ว่า ผมจะคัดให้มันเป็นบอลดึกๆแล้วกัน เพราะบางท่านบางทีแบบ ทำงาน เพิ่งเลิกนะประมาณนี้ สักครู่นะครับ ก็วันนี้นะครับผมคัดไว้สองคู่นี้นะครับลีก ฝรั่งเศสดิวิชั่นหนึ่งนะครับผม เตะเวลาสี่ทุ่มนะครับ ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับ คู่แรกครับ ก็เป็นคู่ระหว่างมงเปริเย่นะครับ เจอกับสตาร์บุกนะครับ คู่นี้นะครับ สกอร์สูงครึ่งแรกรอ บอลเตะสักห้านาที จะมีราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ สูงครึ่งแรกใส่ได้เลยครับ ราคาน้ำก็แล้วแต่ที่ทุกคนจะพอใจนะครับผม ส่วนคู่ที่สองครับ <coughs> ฮอลแลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับผม เตะเวลาตีหนึ่งนะครับผม ก็คู่ระหว่างเฮราคิวนะครับ เจอกับวิล เลียม วิลเลียมนะครับ ก็ คู่นี้ครับ สกอร์สูงครึ่งแรก รอบอลเตะสักห้านาทีใส่ได้เลยครับ สกอร์สูงที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับผม ครึ่งแรกนะครับ ก็มาดูการวิเคราะห์นะครับผม คู่ระหว่างมงเปริเย่กับสตาร์บุกนะครับก็ผมมองว่า วันนี้ทางด้านมงเปริเย่กับสตาร์บุกนี่ จากการที่สักครู่นะ วันนี้ <coughs> ราคาเสมอเสมอกันเลยนะครับ ผมมองว่านะ จากการที่เปิดเสมอมาทุกเกมจะไม่มีเกมไหนที่จบด้วยสกอร์ศูนย์ศูนย์ประตูต่อศูนย์เลย เออมีมีอยู่หนึ่งเกมครับโทษทีครับก็ ปีสองพันสิบแปดครับ จากที่เจอกันมานะ สถิตินะที่จากที่เจอกันมาสิบนัดล่าสุดนะครับผม ก็ครึ่งแรกอ่ะ อืม จะมีสกอร์ ไปเจ็ดนัดจากสิบนัดครับเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจบด้วย สกอร์ ทุกเกมที่เจอกันมาก็เก้า เก้า เก้าครั้งจากสิบครั้งนะครับก็เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับวันนี้ผมยังมั่นใจอยู่นะครับว่ายังไงคู่นี้ก็ไม่น่าจะจบสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์อย่างแน่นอนนะครับ จากที่เจอกันมาทางด้านของมงเปริเย่ที่ว่าไปเย้าและไปเยือนก็ ส่วนมากอ่ะครึ่งแรกจะสามารถทำอาจะมีประตูนะครับนะสิบเกมก็มีประตูอยู่สิบเกมเลยครับเห็นไหมครับ ก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทางด้านสตาร์บุกนะครับทั้งไปเย้าและไปเยือนก็ มีสกอร์ในครึ่งแรก แปดเกมจากสิบเกมนะครับแล้วก็ จบสกอร์เต็มเวลาอยู่ที่ สิบเกมก็มีอยู่สิบเกมครับก็เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สำหรับคู่นี้ผมมั่นใจครับว่ามงเปริเย่กับสตาร์บุกนี่สามารถจะเป็นแนวทางที่ดีให้กับ ผู้ติดตามได้แน่นอนครับผม รอสกอร์สูงครึ่งแรกที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับผมกดได้เลยครับถ้าไม่ยิงครึ่งแรกก็ ย้ำหลังไปได้เลยครับสูงทุกราคานะครับผมก็ มาตอนคู่ที่สองครับคู่ระหว่าง เฮลิคิวนะครับผม เตะเวลาตีหนึ่งนะ ก็คู่นี้นะครับ ตอนนี้อ่ะราคามันไหลมาอยู่ที่ปอปอนะครับผมตอนนี้นะคู่นี้นะ ก็หลังจากที่ผมมาตรวจสอบดูแล้วราคาปอส่วนมากก็คือ จบด้วยสกอร์สูง นะครับแทบทุกเกมนะครับทุกเกมเลยเลยนะครับผมสังเกตดูนะครับ ก็แล้วทีนี้ผมมาดูสถิติทางด้าน ที่เจอกันมานะครับ สิบเกมนะครับผมที่เจอกันมาจะมีประตูในในครึ่งแรกอ่ะ อยู่เก้าเกมนะครับ ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ จบด้วยการมีสกอร์ทุกเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับก็สิบเกมเนี่ยเจอกันมาก็ไม่เคยมีที่จบประตูด้วยศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ แล้วก็ทางด้านของ เฮคิวก็ ทั้งไปเย้าไปเยือนแล้วจบสกอร์ ด้วยการ จบเกมด้วยการมีสกอร์ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับก็สิบเกมครับผม ทางด้านวิลเลียมนะครับก็ มีอยู่หนึ่งเกมครับที่เสมอกัน กับ ไนเมเกนไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ก็ แต่ผมมองไปว่า คู่นี้ วันนี้อย่างไงที่ ด้วยราคาแฮนดิแคปที่ต่อเปิดมาต่อปอนะครับไหลจากเสมอมาเป็นปอตอนนี้ ไม่เคยจบด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ผมก็ยังไม่เห็นว่าคู่นี้ จะเปิดเกมมาเปิดแฮนดิแคปมานี่คือจากสิบเกมตอนนี้ก็ยังไม่เห็นที่ปล่อยราคาเสมอนะครับเพราะตอนนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นราคาปอกับครึ่งลูกนะ ก็ตอนนี้ก็ผมยังมองว่า คู่นี้ ยังไงก็เป็นทีเด็ด ให้กับ อาร์ เอฟ ซี ที่ติดตามได้อย่างแน่นอนครับฝากไว้สองคู่นะครับในค่ำคืนนี้ครับก็ขอให้ กดไลค์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะครับผมก็ขอบคุณมากที่ยอดวิวเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.